วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
อ่า
มาแล้วค่ะสำหรับยำขนมจีนที่ร้านโด่งร้านดังนี่ขายจานเท่าไหร่เนี่ยชุดนี้
น่ากินมาก
อันนี้ห้าสิบบาทค่ะ ตอนนี้ของ
ห้าสิบบาทเองแอนน
ห้าสิบบาทเองค่ะ
ขึ้น
า
ฮะ
เดี๋ยวเราให้เครื่องเยอะมากเลยนะให้ปลาทู
ค่ะ
มีหมูยอ
ตอนนี้เป็นเซตปลาทูไก่ยอค่ะ
ห้าสิบบาท
รสปลาทูไก่ยอห้าสิบบาทถูกมากนะ
ค่ะ
การกุศลเวอร์
ถึงว่านะว่านางขายดีจริงๆอ่ะ
เออ
เออ
ยำเลยเดี๋ยวขอชิมเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
อันนี้ยำสดๆเลยนะเดี๋ยวชิมกันสดๆเลยว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวกี้ระหว่างพักเบรกโฆษณาชิมไปหลายจานแล้วเหมือนกันนะ
อ่ะยำ เดี๋ยวให้พี่น็อตกับแอนนาแนะนำทีละจานไปเลยเดี๋ยวพี่จะขอชิมตรงนี้ว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ
ขนาด ค่ะ
อันนี้อะไรครับคุณนานา
ยำปลาหมึกใช่ไหมคะ
ยำปีกปลาหมึก
เฉพาะปีกปลาหมึกเนอะทำไมต้องเป็นปีกปลาหมึกอย่างเดียวคะ
ปีกปลาหมึก
ไหนเล่าซิปีกปลาหมึก
หนูชอบปีกปลาหมึกมันตรงที่มันกรอบค่ะ
มันจะกรอบกว่าใช่ไหม
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
เป็นไงอันนี้คือลาบลาบปีกปลาหมึก
อืมอร่อยมาก
ใช่ค่ะ จะมีลาบแล้วก็จะมียำ
อันนี้อะไรเอ่ยอันนี้อะไร
ปลาหมึกกรอบมาก
ตัวนั้นเป็นยำวุ้นเส้นโบราณค่ะ
เอ่ย ยำวุ้นเส้นโบราณคือความโบราณคือใส่กระเทียมเจียวเข้าไปด้วย
ก็คือกระเทียมเจียวแล้วก็กุ้งแห้งทอดค่ะ
อ่าแล้วก็หมูสับกับวุ้นเส้น
อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้แหละคะ
ตัวนี้จะเป็นเกาเหลาปลาร้าแซลมอนกุ้งสดค่ะ
แซลมอนอร่อย
เกาเหลาปลาร้าแซลมอนกุ้งสดนะแซลมอนอร่อยใช่ไหมเรากินไปแล้วฮะ
ค่ะ
กินแล้วค่ะแซลมอนหายไปยัง
กุ้งก็ให้ตัวใหญ่ด้วยแล้วอันนี้ใส่ปลาร้าด้วย
ใส่ปลาร้าค่ะ
ซึ่งปลาร้าเป็นสูตรของร้าน
ใช่ค่ะ
ไม่เหม็น
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่เหม็นแล้วก็ไม่เค็ม
อ่าอันนี้อะไรคะ
ตัวนี้เป็นยำยำรวมเลยอะค่ะ
ยำรวมมิตรทะเลใส่ไส้กรอกด้วยอันนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นยำขนมจีนทะเลค่ะ
ขนมจีนทะเล
อ่า
ยำประกอบไหมคะนั้น
อะไรนะ
กุ้งสดกุ้งสด
ที่มีกุ้งด้วยอ่ะ
ปลากรอบค่ะปลากรอบ
ตัวนี้เกาเหลาปลาร้าค่ะ
กุ้งสด อืม
แต่เป็น
อืม
เกาเหลาปลาร้ามีกุ้ง
กุ้งสดหอยนางรม
เกาเหลา
นี่เหรอคะ
อันนี้ขนมจีนปลาทูไก่ยอค่ะ
อุ้ยอยากกินอันนี้
ก็คือ
ตะกี้
มาก
อันนี้แหละก็คืออัน
แหละอันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้ค่ะอันนี้
นี้แหละ
ไปกินนู้นอันนี้สดๆใหม่ๆเลยอันนี้เหรอคะ
คือตัวนี้
ปลาทูคือรส
ตัวนี้เป็นยำขนมจีนสามสหายค่ะสำหรับลูกค้าที่ไม่ทานทะเลหรือปลาทู
อ่าอันนี้
ตัวนี้เป็นยำขนมจีนกำนันแชร์ค่ะ ก็คือ mix เลยทุกอย่างหนึ่งร้อยบาท
มีทุกอย่างมีทุกอย่างในนี้ใส่เข้าไปหมดเลยอันกำลังแชร์อันนี้ยำมาม่า
ทุกอย่าง ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นยำมาม่าค่ะ
ซึ่งความพิเศษคือ
อืม
มาม่าของหนูจะเป็นมาม่าต้มยำเลยค่ะ ไม่ใช่มาม่าหัวกะโหลก
อ่า
อ่าใส่เครื่องต้มยำให้ไปด้วยอ่าก็จะรสชาติอีก
ใช่ค่ะ
อุ๊ยอร่อยรส
แบบหนึ่งอันนี้ยำทะเลเนาะ
อันนี้ยำมะม่วงค่ะ
อร่อย
ยำมะม่วงปลาร้ามีปูด้วยอย่างนี้เท่าไหร่เนี่ย
มะม่วงปลาร้า ค่ะอันตัวนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
น่าจะแพงสุดแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่านี่แหละคะยำมะม่วงปลากรอบ
ตัวนี้ยำมะม่วงปลากรอบค่ะห้าสิบบาท
อืม ตะกี้ที่แอนนาบอกว่าที่สังเกตคืออาหารทะเลเนี่ยถ้าทิ้งไว้อย่างเงี้ยปกติมัน
ตรงเนี้ยไม่เหม็นคาวเลยแล้วแล้วอร่อยด้วยของเขาสด
มันไม่เหมือนคาวทุกอย่างเลย เออ
พี่พี่มดกินแล้วเป็นไงบ้างยำปลาทูนาง
มาก อร่อยเห็นไหมล่ะ
อร่อย
อร่อยอร่อยมาก
คือจุดเด่นเนี่ยเขาใส่ข้าวคั่วเยอะมากมันได้ความหอมของข้าวคั่วด้วยแ
ค่ะ
ค่ะ
ล้วก็รสชาติของน้ำปลาร้าเขาไม่เค็มแล้วก็ไม่เหม็นแล้วมันนัวดี
บางคนที่ไม่ทานปลาร้าก็บางทีมาทานของเราเขาก็คิดว่า
ฮะ
ห้าสิบบาท
ไม่รู้สึก
ห้าสิบบาท
ใช่ขายถูกมาก
ค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนเนี่ยจะรีบ
ขายถูกมากจริง
เพิ่งปรับราคาตอนที่ของแพงนะคะ
ไปกินเลย
ปกติเท่าไหร่
ตอนแรกสี่สิบบาท
อ่า
เพิ่งปรับมาสิบบาทเองถูกมาก
มีถั่วมีปลากรอบด้วยนะคะ
เออ
หรอ
ร้านอยู่แถวไหนคะคุณพี่
ร้านอยู่ซอยเจริญกรุงห้าสิบค่ะข้างโรบินสันบางรักพลาซ่าค่ะ
สาขาเดียวเหรอ
ก็ค่ะของหนูสาขาเดียวค่ะ
โอ้ยเปิดสิบสาขาก็ไม่ทันขายหรอก
ใครจะไปทำล่ะคะ
หนูไปทำสิคะแอนนาลูก
ทำอร่อยมาก
หยุดเดินแบบแล้วไปทำสิลูก
เออ แต่อร่อยจริงๆ แล้วมันก็ใช้ทุกอันนี่เขาใช้น้ำยำแบบเดียวกันหมดเลยถูกป่ะสูตรเดียวกันหมดเพียงว่าใส่ปลาร้าหรือไม่ใส่ปลาร้าเท่านั้นเองใช่ไหมครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
นี่นี่คือเมนูที่ทางร้านมีหรือว่ามีมากกว่านี้
มีประมาณสามสิบเมนูค่ะ
สามสิบเมนูตามวัตถุดิบที่มีเนอะ
ยืนยำเองไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ ยำเองค่ะ
ทำเองหมดเลย
ทุกจาน
ค่ะ
โอ้
สตาร์ทราคาห้าสิบบาทแพงสุดกี่บาท
ค่ะ ก็อยู่
ร้อยห้าสิบเป็นไง
ถ้าขนมจีนก็จะร้อยหนึ่งถ้ามะม่วงก็อยู่ที่ลูกค้าใส่ค่ะกุ้งปลาทูเนี่ยค่ะปูม้าปูจืดหอยนางรมบางทีลูกค้าสั่งแต่ว่า
รวมรวม
เอาสองร้อยค่ะ
แต่ปลาหมึกเด็ดมากเลยนะ
สองร้อยแพงสุดสองร้อยแพงสุด
ปลาหมึกคือดีมากกรอบกินปลาหมึกแล้วกรอบมาก
เพราะนางเป็นปีกปลาหมึก
อืมปีกปลาหมึกอย่างเดียวนะแน่นอนอยากจะไปร้านคุณเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนอีกครั้งนะ
ต้องไปยังไง
อยู่ที่เจริญกรุงห้าสิบนะคะ
อืม
ข้างโรบินสันบางรักพลาซ่าค่ะ
ครับผม
เป็นสตรีทฟู้ดอะค่ะ
เป็นสตรีทฟู้ด
ขายวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
กี่โมงคะ
สี่โมงค่ะ
สี่โมงถึง
บางวันทุ่มหนึ่งก็หมดแล้วค่ะถ้าวันไหนขายไม่ดีก็สามทุ่มก็ยังอยู่ค่ะ
มีเวลาน้อย
เอางี้แล้วกันโทรไปจองได้ที่เบอร์อะไรจ้าโทรไปจองก่อนเดี๋ยววันนี้โทรไปถามก่อนจองก่อน
<laughs>
ค่ะโทรได้ที่ศูนย์หกห้า เก้าหกห้า สามหกเจ็ดแปดค่ะ
อ่ามี
ตอน
หรือว่า
เฟซบุ๊กไหมเฟซบุ๊ก
นี้ร้านปิดยังคะ
เฟซบุ๊กร้านยำขนมจีนกำนันแชร์ค่ะ
อ่าจันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นนะเสาร์อาทิตย์ไม่ไม่ขายนะที่จะไปเปิดเสาร์อาทิตย์ที่ตามตลาดนัดอื่นๆบ้าง
ค่ะ
เลิศมากเลย
ไหม
หนูป่วยค่ะหนูต้องกายภาพบำบัดด้วย
แล้วขายห้าสิบบาทอ่ะ
อ๋อ
เสาร์อาทิตย์ไม่ขายด้วย
เออ
เราต้องไปกายภาพบำบัดด้วย
แล้วอร่อยด้วย
ยังต้องทำอยู่
ทำต้องทำค่ะมันยังมันนะคะไม่ฟื้นตัว
อ๋อมันยังไม่ฟื้นตัวดีกี่ปีแล้วเนี่ย
ไม่ฟื้นตัว
ตอนนี้ปีเดียวค่ะที่หนูหนูแชร์ไปอะค่ะ
อ๋อ
นางเพิ่งหายมาปีเดียวเอง
เพิ่งเกิดขึ้นนะเนี่ย
อยากให้อุทาหรณ์ของคนที่ชอบดื่มน้ำอัดลมหรือว่าชอบไม่ไม่ชอบดื่มน้ำเปล่าเขายังไงบ้าง
ก็หนูอยากให้เปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะคือตอนที่หนูเป็นอะค่ะมันมันกลัวนะคะคือหนูไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องใกล้มันเป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะ
อืม
ทางที่แบบว่าตอนที่เราป่วยยากี่บาทหมอแพงเราก็ยอมจ่ายแต่พอกลับมาคิดน้ำเปล่าขวดนึงเราทำไมเราไม่กินเรากินไม่ได้ก็อยากให้ทุกคนหันมาดูแลสุขภาพอะค่ะ
อืม อืมแค่กินน้ำเปล่าแค่นั้นก็พอละ
ค่ะแค่น้ำเปล่าเอง
นะโอเค
ครับผม
อ่า
อย่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์กลับนะ
อ่
มีเซอร์ไพรส์แล้วเหรอ
อย่าพึ่งนะคะ
า อ่ะ
อ่ะมากัน
ไว้ผู้ชาย
อุ้ยอะไรอะ
ว้ายแม่
อ่ะ
อะไรอะแม่อะไรอะ
เออ
Happy birthday to you อุ้ยแม่ผู้ชายหล่อนะ
วันเกิดพี่มดดำ กับวันเกิดวันน้องปิน
วันเกิดนะคะ
อันนี้เขาให้ไปปอดเทียนเหรอ
อ่ะระหว่างร้องเพลงกันไปก็เอายำขนมจีนมานี่ดีกว่า
Happy birthday to you
ตายแล้วเอาเอาเทียนปักยำ
Happy
Happy birthday
ขนมจีนเลย
birthday to
to you
แม่
Happy birthday to you
โอ้ยทำไมเทียน เยอะจังเลยแม่แห่ขันหมากเหรอคะ
นะผู้ชายมา Happy birthday คุณชายมา
แห่ขันหมากหรือเปล่า
Happy birthday พี่มดไงโอ้ยมาเยอะมาก
เฮ้ยทำไมมาเยอะจังอ่ะ
โอ้โห
แม่เร็วเอาเร็วเอาคุณชายเชิญตรงนี้นะคะคุณชายเชิญเลยค่ะ
เป่าเทียนค่ะแม่ขา
เท่ากับ เท่ากับอายุแม่
ไม่ ถ้างานเรียกโปรดิวเซอร์วันนี้โดนฉันด่าหนักลงมาด้วยค่ะวันนี้ค่ะ
ยังอยู่โน่นยังอยู่โน่น
วันเกิด
โปรดิวเซอร์อยู่ไหนขึ้นมาค่ะนี่วันเกิดโปรดิวเซอร์ด้วย
เค้กสี่สิบสี่ก้อนเหรอ
ใช่เพราะว่าแม่อายุสี่สิบสี่เขาก็เลยเอาเค้กมาสี่สิบสี่ก้อน
ถ้าอยู่ถึงร้อยนี่ลำบากเลยนะเค้กร้อยก้อนเลยนะ
เชิญเลยค่ะ
ให้โปรดิวเซอร์ด้วยวันนี้โดนฉันด่าทั้งวันมานี่
อ่ะไปอยู่ข้างๆพี่มดไปแล้ว
เยอะมาก
โอ้ถอดแมสได้โชว์หน่อยความหล่อของโปรดิวเซอร์ฉันนี่
อยู่ตรงตรงอยู่ตรงข้างมดแล้ว เอาไปอยู่ข้างๆนาง
อ๋อ จะให้เป่าอันนี้ของขวัญเหรอคะของขวัญเหรอคะ
คนถือเค้กค่ะแม่คนถือเค้ก
จะให้อะไร
เออ อุ้ยตายแล้วแม่นาฬิกา
นาฬิกา
น้ำหอม ปังมากปังมากแม่อะไรอ่ะ นาฬิกาหรือเปล่า แม่อะไรอ่ะ แม่ อุ้ยจะไปถือกล่องไหม
โรเล็กโรเล็กโรเล็ก รุ่นอะไรรุ่นอะไรรุ่นอะไร
โอ้ยตายแล้ว รุ่นอะไรรุ่นอะไรแล้วรุ่นอะไรรุ่น อ้า ฮักฮักฮัก ตัวใหม่
โอ้ขอบคุณมาก
เอาแม่เป่าเป่าเค้กอธิษฐานขอโลกสงบสุขก่อน
โอ้ โอเค ให้แค่แค่ลูกเอาไปให้แค่
เอามาเลย
ว่าไปต่อไม่ถูกเลยกู ขอบคุณมากมากค่ะ อ่ะโปรโมทอีกรอบมาดามฟินแอดฟินแปดพระพิฆเนศจะหมดแล้วนะ
หมดแล้วล่ะ
หมดแล้วมั้งป่ะเนี่ยน้องพี่เนาะ
ไปไปต่อไม่ถูกอ่ะใครสนใจมาดามฟินรุ่นใหม่พระพิฆเนศฟินแปดขอบคุณทีมมาดามฟินแล้วก็ดีใจกับฟินมาดามฟินด้วยค่ะได้ค่ะไปแล้วเนาะฝากร้านฝากร้านอีกทีหนึง
พี่มดเป่าเค้กหน่อย
ฝากร้าน
ก่อนลูก
อ่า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 ฝากร้านอีกทีหนึ่งฝากร้านอีกทีหนึ่ง
สุดท้ายอ่ะ
ฝากร้านยำขนมจีนกำนันแชร์หน่อยนะคะอุดหนุนหนูหน่อยนะคะจะได้มีเงินไปรักษา
โอเค ฝากร้านหน่อยได้ไหมนะคะ
หายไวๆหายไวๆครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ นะคะโอเคขอบพระคุณนะคะ นะไปแล้วเนาะสวัสดีฮะ
ไปที่ สวัสดีครับ
Happy Birthday เค เค โปรดิวเซอร์ด้วยค่ะ
อ๋อให้วันเดย์เคนะ
สุขสันต์วันเกิดครับเก้ครับ